ถ้าเกิดมีคนถามประเด็นนะครับว่าพ่อค้าคนกลางยังจำเป็นอยู่หรือไม่นั่นเองครับ เรียกว่าเราจะต้องไปถกเถียงกันตรงไหนดีคำตอบมันไม่ใช่อยู่ที่ว่าใครถูกหรือใครผิดนะครับ และก็ไม่ใช่เรื่องที่ว่าใครเก่งหรือว่าไม่เก่งด้วย แต่ว่าในเรื่องนี้ครับมันอยู่ที่ว่าเงินที่เราจ่ายไปเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนครับ และปลายทางมันไปหยุดอยู่กับใครต่างหาก เพราะสุดท้ายแล้วประเทศหนึ่งจะอยู่ได้ครับ ไม่ใช่เพราะว่ามีของถูกหรือของแพงนะครับ แต่เพราะคนส่วนใหญ่จะต้องมีรายได้ในการใช้ชีวิตต่อไปได้ต่างหากครับผม ตลอดหลายปีที่ผ่านมาครับในช่วงเวลาที่มี ecommerce ใหญ่ๆเนี่ยในไทยมันบูมหนักขึ้นมา คนจำนวนมากครับก็เริ่มหันมาค้าขายนะสำหรับบางคนครับอาจจะเป็นขายหลังเลิกงานก็ได้สำหรับบางคนครับอาจจะเปิดร้านเล็กๆครับบางคนก็เปิดร้านขนาดกลาง และไปจนถึงขั้นครับบางคนอาจจะลาออกมาแล้วขายแบบจริงจังเลยก็มี หรือว่าบางคนครับคือทำแบบเนี้ยมาตั้งนานแล้วคือการค้าขายเนี่ยครับมานานละแค่เปลี่ยนจากแบบหน้าร้านออฟไลน์เนี่ยมาอยู่ในออนไลน์แทน